แม่หญิง แม่หญิง แม่หญิงเกาเจริญ ทำอะไรแม่หญิง หึ
ค่ะหนูกำลังอันนี้อยู่
เกาเจริญ
กินได้
เปลี่ยนชื่อดีกว่ามั้ง เปลี่ยนชื่อจากเกาเจริญดีกว่า เปลี่ยนว่าชื่อ
ฟังเด้ออายคะ
เปลี่ยนชื่ออยู่บ่
บอกค่ะ
จากเกาเจริญนะ
เฮ้ย สิบสันี่ก็จนเที่ยวเอ๊ะ นี่
สวัสดีนางกบะ ซึกบะสนางกบะ ยังกะจนคิว คิวจนบิน เกียร์ตะป่า เกียร์ตะเงียป่าแต่ละมือ ซื้อมาเป็นกระสอบ มันโตขึ้นพากันวานถิ่มให้ปลากินกว่าเด่น
ฮะ
โอ้ยปลาก็บ่ได้จักโต เสี้ยนคิว เกาเจริญ
บอกบอก บอกรักก็มี แต่ก็มี แต่พ่อ
เกาเจริญ ที่ไปซื้อที่ไปซื้อหัวอาหารมาตกปลาที่ดาเอาบ่ ที่ดากินบ่หัวอาหารปลา
เฮ้
ไอ้มังกรจะไปซื้อหัวอาหารปลามาให้
ไม่ที่ดากิน ยังจะตัวไว้
จะได้ตัวเร็วๆจะมัน
ฟังเด้อเอ้ย
มันจะได้ตุ้ย
เจ้าพูดว่าอะไร เนื้อหาสาระที่ดากินเรียกไว้
ๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ ความจะบอกแล้ว
ซื้อ เหยื่อคนละ ห้านาทีพอ พาเซียนไปซื้อเงียตกปลาก่อนโอ้ยเซียนเซียนในคิว เกียร์แต่เงียปลา มือได้ก็เกียร์แต่เงียปลา บ่ได้กินจักโต มื้อนี้เอาให้มันได้เด้อมื้อนี้เด้อ ห่วยบ่ฮู้แนวใด มาเว้าบ่เป็นตาภาพไปแต่บ่ฮู้พะนะ บ่เป็นตาภาพไปดอกว่าบ่ได้บ่เป็นตาได้ป่นว่าซั่นแม่ เฮ้ยหากวนผู้นั้นผู้นี้เนาะหล่อน ไป ไปเลย
โยก
นั่นขี่จะพร้อม
โยกโยก
ขี่จะพร้อม
โยก
ว่าได
โยกโยก
ว่าไดว่าได
นี่ตอง
พามาตรวจสอบ ผลงานนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้เฮา
นี่ก็ยี่ ก็ยี่สีตึง
มีสีตึงแล้วมาอยู่นี่รอแล้วเขามาอยู่นี่ครับนี่เรามาอยู่นี่ทั้งผัวทั้งเมียเลย
มาเบิ่งได้อครับก็ยี่ตึงสิปูเบียงเป็นบ่
เดี๋ยวส่งข่าวไปหาทางทีมงานเลย
มีสีนี่เป็นผู้คุม
อ๋อเป็นผู้คุม
เป็นผู้คุมเซิง
คุมเส้น
มีสีเป็นผู้คุมเซิงครับ มือก่อนล้างมือก่อน
ฝากความไปถึงทีมงานเด้อครับ เรามาอยู่นี่เด้อคันผู้ใดสิไปเอาไก่เอาหยังกับปลาเฝ้าไป
มาครับผู้ใด เจ็ดสิสร้างบ้านใหม่ก็ติดต่อมาครับ
เปิดตะไคร้สิสร้างมาอยู่บ้าน
แล้วว่าแค่สิตัวเราไว้นี่ คันได้แล้วก็ส่งซิกมาเดี๋ยวสิออกไปขายซอย
ก็นี่ตึง
ไปยังซีตึก
ไปสร้างบ้านมันอยู่ครับ
ไก่ไก่สิดับแนวแล้ว
บ่แม่นเสียเบิดตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่ข้าแต่ไปคุ้มลูกสาวฟ้อนอยู่พุ่น
ถ้าจะไป คุ้มส่วนคุ้มรับกันอยู่ไก่จะยั่งบ่ยั่งท่านออกไปหน้าอยู่
โอ้ยบ่ยั่งดอกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผม อีหยังก็พ่อใหญ่สีตึงว่าหยังก็เมื่อกี้นี่เอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวแหน่เด้อติ โอ้ยบ่ยั่งดอกพ่อเอ้ยตั้งแต่
เดี๋ยวอยู่หั่น
ตั้งแต่ห้างไก่เขาก็ยังโจมเอาเนาะ
ยอมบ่หรอกคนให้ก็บ่ขาให้จง
มาหาให้แล้วพร้อม
จงจะให้ไว้
ทีมงานผมนี่เป็นไห้แต่กันได้ลักไก่นี่
ดอกแค่ก็เบิดแล้วนี่
ดอกคงดอกแค่เหลือบักท่านก็เหลือตั้งแต่หน่วยเนา
มาขั้น มาขั้นกันเหลือแต่หน่วยล้นเหลือแต่ให้ มันบ่ล้นถิ่มก็เลยสิ้บ่เหลือ
โอ ย มันหยังวะเนี่ย
ยังจะปลาไหลอยู่ได้สั่งแล้วมันจะหลับ
แน่ซี้ทางนะ
ปลาไหลไหลอยู่เด้อปลาไหลอ่ะ
ปลาไหลหลายขนาด
ซี้ทางให้ขี้โจรอีกแล้วเขาสิไปลักแท่งเอียนละผ่านมื้อแลง นี่แหล้วช่วงกลางเว้นแล้วแดดร้อนๆเขาสิไปลักแท่งแล้วเอาได้บาดนี่เจ้าของบ่อยู่
คัน คันคิด
บอกคุณว่าคันมีโอกาส สร้างนั่นน่ะว่ามันเที่ยวนี้บ่เบิดปลาไหล
โอ้ย
เอาแมคโครหน่อยไปจกอยู่แบบนี้
ตรงไหนตรงไหน
ของให้ถามว่าคุม
เอามาคุ้งกันนะ
คักขนาดเลย
ฟังเด้อทีมงานเด้อ
ตั้งใจว่าจะเอารถแมคโครไปจกเอาปลาไหลอยู่ดิ
อันปลาไหลเขาไปใส่อันนั้นไหมเป็นหู้แม่ไม้ไผ่ไหม
โอ้เฮ้ยเบียดบ่เลย
ครับ
เอาไม้ไผ่ไปใส่เอาหอยเอาหยังใส่เขาได้มันก็
อ๋อแถวบ้านผมเขาเอิ้นอิหยังก็บังลั่น
ฝั่งนั้น
ครับ
เขาไม้ไผ่ไปใส่ เดี๋ยวนี้มันมีมันมีอยู่คนหนึ่งมันไปใส่หลานลูกเขาใหญ่น่ะ
เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำครับตอนนี้กำลังปูกระเบื้อง
รวยแน่นอน
อันนี้ห้องนี่ตะวังปูก็สิแล้วแล้ว ผนังเหลือแต่พื้นครับ
แจกบ่ได้นะ
เหลือแต่ในขอบ
เรียน
ของพอยึดตึงว่าแล้วง่ายดอกเพราะว่าเราพาไปเฝ้าตะไคร้
เราข้าไปเบิ่งไก่แล้วเที่ยวออกแต่หน้าครับแล้วย้านไก่แล้วเสีย
เอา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 ปูนมาใส่อีกมันแล้วโพดมันแข็งบ่แข็งมันเอ็นมันติดนั่นใส่ปูนหนาก็สิไหล
เอาสีแดงได้บ่
บ่ปูนติดนี่ล่ะ ปูน
บ่ปูนนกแดงนี่ไหม
บ่บ่ปูนเลยแต่เท ปูนเขียวมีอยู่ มันแล้วมัน
อันนี้คันบ่เสียดอกมันเป็นจั่งใดตา
คือมีเจ๊เขียวมาก ย่อยต้มตาลงน้ำแก้ม ข้าง
บ่เช็ดจักเที่ยบาดนี่แดงยิงคือหมดตาเช็ดบ่ออกเลยบ่ครับ
หน่อยเสียบเสียทั้งหล่อทั้งโฟ
เก็บบ่ออก ปล่อยไว้โดน
เพราะว่า
บ่บ่ไม่
เอา
เพราะว่าเบิดแล้วไอ้แค่ไปเอาปูนไม่ขอยายถุงเนี่ย
อันนี้มันคือเป็นสิ ลั่น ไงลั่น
เอาโยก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 มาดีๆได้ไหมเนาะ ยืนโยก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 
มันทันได้มอง
ท่านได้มองมันมันมันบ่ตรง โยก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  ไม่แห้งเด้อไม่แห้งเด้อ
นกตัวกงไห้นี่เป็นตะเบิงเลยหล่อน
นี่เก็บไปเบิ่งหนังสงคราม
ตึง ตึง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 
โอ้ถิ่มระเบิดใส่ภูเขาก้อนหินพัง ลงมากิ่งลงมา นี่เก็บ แล่นหนีเลยเก็บ ว้าว้าว้าก้อนหินที่ทำ
นี่ยังไงก็
นี่เก็บ จับว่ามีเก็บ
นี่เก็บสู้พวกไปเก็บน่ะ
มีเก็บเพราะยังไง แม่ไม่ใช่
มวยบ่
แม่ไม่ใช่เขาอีจอมนี่ไหมแม่เขาอีจอมนี่ไหม ลูกเล่า
บ่บ่รู้จัก
ไม่ใช่หยังก่อน
ว่ามันว่ามันแม่พวกแม่มวยว่า
ไม่ยุเป็นเมียบ่ แม่เขาอีหมวยกับแม่ใช่สุกตัว
สุกเกีย
เอาไว้แล้วก็ไปนั่งอยู่ทางหน้าพุ่นเด้ใกล้ๆจอพุ่น
<laughs> ถ้าเบิ่งหนังมาตา
เออแล้วเบิ่งหนัง
หนังใหญ่บ่ครับ
หนังไงหนังสามสิบห้ามิลลิเมตรออกมาสมัยได้กี่ออกมาใหม่ๆ
หนัง มันอยู่ในหนังมันนั่น มันอยู่ในหนังพังแม่นวะ
ครับ
อ่า
ในหนังนั่นพัง
เออจอโค้งดิ
ยันถึงย้อนแล้ว
ถิ่มระเบิดระเบิดตกในภูเขาก้อนหินพังกิ่งลงมา
เว้ยบ่
แล่นออกนี่ดิว้าว้า ก้อนหินที่ทำ
ก็นี้สิครับ ไหลลงคือคืออยู่นี่คือสิมาทับคนอยู่ดิ เปล่าเล่นมาสันดิ
อย่าอย่ามันหลุดออกจากจอครับ
กระเบื้องนี่
ยุบยิบ
ตอนนี้เหลือปูกระเบื้อง
ถ้ามันยิบสุดมันเกี่ยวกับเจี๊ยบกับสิแล้วแล้วเนาะว่ามันสิไปไว้ไฟ
ห้องนี้ แล้วก็จะมาเทพื้น เทพื้นสองข้างนี่นะครับ
ว่าเป็นอย่างนี้กระเบื้องไปใส่แว่นตา
แล้วก็สิ ใช้เสาค้ำขึ้นหม้องนี้ เพื่อความแข็งแรง แล้วก็จังสิแล้วพอดี บ่ธรรมดาเด้นี่ จักคักบ่คักแล้วแม่ใหญ่สีตึงบ่ได้ออกไปหน้าพุ่นแหล้ว
มีสีคุ้มเอง
คุ้มเองเลย ยังฮอดเถียงบ่บุ
ขีดคนเดียวก็อดเอาดิแต่ขีดสวมไม่
โอ้โหยคันบ่แล้วคันเฮ็ดบ่แล้วก็ถือเสียมพู้นล่ะเนาะแม่มันลงทุ่งบัด
อดไปนี่ละอดไปนี่ละจังกูสิแล้วจังก็เลยมาคุ้มเองตัวยันบ่แล้วเนาะ
อืม คันอดบ่ได้ก็ลงไปเบิ่งไร่เบิ่งนาแหน่เด้อเสาเถียงยังบ่
โอ้ยเขาเอาไปซะเขาอยากได้นี่ เอาหอดใกล้เอาหอดเถียงเอาโลด
ขุดเอาฮอดดินพู้นติคันอยากได้คักปานนั้นติแม่
จงตลกสนุกไว้
โอ้ รักโสนดจงไว้ให้แหน่เด้อ
รักสนุกจงไว้
จงไว้ให้เลาแหน่เลาว่า